พะแนงเกลือสยามนนท์ สยามนนท์ 332814
ตัวเล็กเนี่ยไอ้ตัวเล็กใส่กับผมก่อนเลย
เพราะว่าดูแล้วมันไม่ใช่คนที่นี่
โทษนะพี่
แล้วถ้ามาอย่างเงี้ยเขาก็มาถ่ายรูปแล้วเขาก็กลับเพราะว่ามันไม่มีคู่กรณี
ใช่ว่ามันไม่มี
ก็ไปแจ้งความได้เลย
คู่กรณีเขาส่งไหน
ไปหาเบื้องต้นบางอย่างรับแจ้ง
แล้วก็บางใหญ่อีกไม่ใช่มาถึงเมืองนี้
มันเกิดเมาอยู่นะ
เบื้องต้นครับเป็นถูกทำร้ายร่างกาย ไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ขอดู
มันก็ไม่ต้องมีที่เกิดเหตุครับต้องมีไหม
มันไม่มีผลครับเต็มที่เขาแค่ถ่ายรูปว่ามันเกิดเหตุตรงนี้แต่คู่กรณีไม่อยู่เขาก็จะแนะนำให้พี่ไปแจ้งไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.แต่ถ้าเกิดคู่กรณีอยู่ตำรวจเขาจะมา
หมามันจะไหลตลอดเลย
ไม่อย่า
พี่อย่าเพิ่งเปิด
พี่อย่าเพิ่งเปิด
ช่วงนี้ต้องใส่แมสก่อนนะพี่นะ
ตอนนี้มีอาการปวดหัวปวดอะไรไหม
มีครับ
ปวดหัวนะตอนนี้
เวียนหัวครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ศูนย์ไง1 15บาดเจ็บชายหนึ่งรายมีแผลเจาะบริเวณคิ้วด้านขวา สาเหตุถูกทำร้ายร่างกายด้วยแม่ไม้มวยไทย สยามนนท์คันที่1นำผู้ได้รับบาดเจ็บวัย25รพ.บางใหญ่เวลานี้เปลี่ยน
น่าจะมันนาทีหนึ่ง ผู้หญิงมันพูดได้ไงว่าพวกพี่ไปทำร้ายมัน พี่ไม่เคยทำผู้หญิงนะพูดจริง
ไหว
ไม่โดนตีพี่ผมไม่รุมมัน
เดี๋ยวไอ้เขียนไป